คือปกติอะสายมิตรก็เดินทางในโซนอยู่แล้วแต่โค้ชมาร์ค
อืม ครับ
มองภาพรวมของลีกอะเมื่อ T3 มันเดินทางครึ่งประเทศเงี้ย โค้ชมาร์คก็รู้เออว่ามันเป็นยังไงแล้วก็กลับมารวมกันอะมันดีกว่ายังไง
อืม อืม หนึ่งเอ่อในการรวมนะผมว่าการเดินทางมันก็สั้นลงนะในใน
อืม
ในในปัจจุบันเนี่ย T3 เขาอย่างอุบลเนี่ยไปเยือนเชียงรายเนี่ยก็โอ้โห
ครับ
เป็นพันกิโล
ใช่
เอออย่างน้อย จับมารวมลีกกันเนี่ยคำว่าเดินทางมันไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่ามันระยะทางไม่เกินสองร้อยโลสองร้อยห้าสิบโลเนี่ย
อืม
ใช้เวลาสัก สามสี่ ชั่วโมงไปเช้า ช่วงบ่ายๆถึงเย็นแข่งกลับมันก็สามารถทำได้แล้วก็
อ่า
ลดต้นทุนในการเขาเรียกลดต้นทุนประหยัดในงบประมาณได้ได้เยอะเลย
อืม
ในการในการรวมนะในระยะการเดินทาง
อืม อืม ครับแล้วก็ไปวัดกันนู่นแชมเปี้ยนลีกไปทุ่มกันตอนนู้น
ใช่ใช่อันนั้นเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ผมก็ไปอัดกันตอนนั้นแล้วกัน
อืม ครับ อ่าพูดถึงเป้าหมายของสโมสรเลยครับเพราะว่า เปิดมาเนี่ยโหซ้อมสิงหาบางทีไม่ต้องซ้อมก่อนแล้ว
<laughs>
เห็นไหมประกาศซ้อมเดือนหนึ่งมันไม่พอหรอก
ใช่ใช่
ต้องเปิดซ้อมกันก่อนต้องอะไรก่อนเนี่ยวางแผนยังไงครับกับเป้าหมาย
ถ้า หนึ่งที่ที่ผมคิดนะว่าถ้าลีกไม่เลื่อนจากกันยาไปตุลาผมคิดว่า
อืม
กรกฎาเนี่ยผมกลางๆเดือนผมจะเรียกกลับมาซ้อมแล้วอย่างน้อย
เอาแล้วอืม
ให้ให้ทีมเนี่ย ได้ทีมเนี่ยได้ขยับอย่างน้อยสักหนึ่งเดือนครึ่งก่อนที่
อืม
ก่อนที่จะกลับมาเตะในช่วงกันยาถูกไหมครับ
ครับ
ได้ทีมได้ลงตัวได้จูนได้ปรับทัพนักเตะเออไอ้ตรงนี้ดีไหม นักเตะเก่าเป็นไงนักเตะที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงเราเราสามารถที่จะมีเวลาเตรียม เตรียมได้ทันเนาะ
อืม
ครับ
ครับเดือนครึ่งเนาะของที่นี่
ประมาณเดือนครึ่งครับ
แล้วตัวผู้เล่นนะครับประกาศหาไหมครับ
ประมาณ
<laughs> เดี๋ยวใครดูไลฟ์
<laughs> คง
ใครดูคลิปนี้ก็ ติดต่อโค้ชกันใหญ่เลย
จริงๆจริงๆเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยผมผมมีแกนหลักอยู่แล้วเนาะอย่างที่ผมบอกอ่ะคือ
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมีอยู่แล้วในทีมแน่นอนแต่ตำแหน่งที่จำเป็นจริงๆเนี่ย ต้องเสริมเข้ามาอย่างน้อยเอ่ออาจจะมีต่างชาติเข้ามาอย่างนั้นอาจจะเป็นเซนเตอร์ไหมอาจจะเป็นกองหน้าไหมหรืออาจจะเป็นเอ่อมิดฟิลด์ตัวรุกเชิงรุกอ่ะไม่
อืม อืม
เพราะว่าผมจะใช้แกนจะเป็นเด็กไทยทั้งหมดแล้วก็อาจจะใช้เกมรุกอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้อันนี้อันนี้คือ
อืม อืม
แนวทางที่ผมมองไว้นะ
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าลีกเนี่ยมันเริ่มแข็งขึ้นอย่างน้อยมีฉะเชิงเทราลงมาก็แข็งมากนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ สระแก้วเขาก็เขาก็รักษามาตรฐานเขาได้นะแล้วก็บ้านบึงเนี่ยเป็นเด็กที่แบบกำลังมีไฟเนี่ยนี่ก็ประมาทไม่ได้ในทีมในในลีกด้วยผมคิดว่ามันน่าจะ
อืม อืม
ต้องเสริมผู้เล่นมีประสบการณ์เข้ามาบ้าง
ครับ ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะ เอ่อบ้านบึงกับฉะเชิงเทราประกาศตัว
ครับ
ฉะเชิงเทราประกาศตัวทีสองนะ
<laughs>
บ้านบึงเนี่ยประกาศตัวแชมเปี้ยนลีกนะ เอออันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ
อืม
นอกนั้นเนี่ย
ก็
นอกนั้นยังไม่รู้ยังไม่ได้ถามตรง
ครับ ก
ๆเออมอง
็
มองตัวเองว่าไงครับตรงนี้
ตอนนี้แหละครับ มองตัวเองว่า
อ่า
เออ อย่างน้อย เออ ขอให้มีเวลาเตรียมทีมก่อน
อืม
ให้ ให้ ให้รู้เป้าในการแข่งขันลีกชัดเจนก่อนว่า ว่าเขาจะเตะเมื่อไหร่
ครับ
ถ้าตอนนั้นเรา เราจะวางแผนได้ชัดเจนว่า เฮ้ย เป้าหมายเราจะประมาณไหน แต่ก็ได้คุยกับทาง บอสเบนซ์บอสเพชรที่เป็นเจ้าของทีมแล้วว่า
ครับ อ่า
เอ้ย เป้าหมายเขาต้องการประมาณไหน ก็เขาได้คุยคร่าวๆแล้วว่า
อืม
อย่างน้อย <clears throat> สักครั้งนะ
เออ
สักครั้ง สักครั้งนะ คือเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรนะ
ปี ใช่ปีนี้อยู่ที่เม็ดเงินด้วยนะไม่ใช่อยู่ที่
ครับ ใช่ใช่ใช่
ทีมอย่างเดียว
ใช่ ใช่ ก็ ก็ ก็รู้อยู่ ช่วงโควิดด้วย
ครับ อยู่ที่เม็ดเงินแล้วถ้าใครอยากไปต้องต้องต้องไปแคะกระปุกมาบ้างแล้วนะ
ครับ <chuckles>
นะตอนนี้นะครับ
ครับ